วันนี้ก็เปิดเทอมวันแรกสินะ ฉันก็เลยขับมอไซค์แง้นๆมาเลยไงล่ะ สวัสดีทุกคน โอ้ยเจ้าหมอนี่อีกแล้วแอบชอบฉันตั้งนานน่ะ
สวัสดีที่รักไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเรียกเรียกฉันที่รักสักทีออกไป หมอนี่แหละนะแอบชอบฉันมาตั้งนานแล้วแต่ฉันไม่เล่นด้วย
เอ้ารอก่อนสิ
โชคร้ายของฉันนะฉันได้อยู่ห้องกับหมอนี่นะสิอ้าวเพื่อน
อุ๊ยยายมิลล่ามากับใครนะ
ขาวขึ้นนะเนี่ยปิดเทอมนะ
เอานักเรียนนั่งที่ได้แล้วครูจะเริ่มเข้าบทเรียนแล้วก็เพิ่มการบ้านให้เยอะๆนะวันนี้
อะไรกันอะไรกันคุณครูจะเพิ่มการบ้านให้งั้นเหรอโห
อ๋อมีเด็กใหม่มาด้วยนะกันตังเข้ามาแล้ว
โอ้กันตังหล่อจัง
อันนี้เปิดเทอมนี้มีเพื่อนใหม่มานะทุกคน
โอ้ยมาวันแรกฉันก็ตกหลุมรักเขาซะแล้ว
สวัสดีนะ
ตายเหอะน่ารักอ่ะ
ไม่เห็นหล่อเลยเอาละเอาละเดี๋ยวไปยกโต๊ะข้างบนห้องนะใครจะอาสาพาเพื่อนไป
หนูเองค่ะไปกันเถอะเราชื่อมิล่านะ
เออเออผมชื่อกันตังนะ
โอ้กันตังชื่อเพราะจังเลยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสมกันชะมัด
เออมีอะไรหรือเปล่า
เออพามาผิดห้องน่ะแต่ไม่เป็นไรนะคือว่าจะถามดีไหมนะว่าว่ากันตังมีแฟนหรือยัง
เออเออคือว่าก็ยังอะนะ
ไม่มีอะไรหรอกงั้นก็เข้ามาในห้องนี้สิตายเหอะเขินชะมัดเลยอะเอออะไรกันน่ะเมื่อกี้นายเห็นไหม
ไม่มีอะไรหรอกนะทำเป็นเล่นไปได้
เออแต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะนี่นายมองไม่เห็นหรือไงนะ
ทำไมอะโครงกระดูกขยับบอ <laughs> เธอตลกชะมัด
เฮ้ยเกือบจะชอบแล้วไหมล่ะทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย
เอ้าขอโทษไงนะเธอบอกว่าโครงกระดูกขยับงั้นเหรอขยับจริงๆด้วยผีหลอก
สมน้ำหน้านายไม่เชื่อฉันเอง
คือเชื่อแล้ว
รีบออกไปกันเถอะไอ้ตายเหอะเปิดเทอมวันแรกโดนผีหลอกซะงั้นเยกทะเยกเด็กพวกนี้โง่ชะมัดเลยอ่ะฉันสิงอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วนะในโรงเรียนแห่งนี้แหละนะไม่มีใครเจอฉันมาตั้งนานแล้วฉันคือภูตแม่น้ำโขงยังไงล่ะนะ เอ๊ะแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ล่ะเอ๊ะ
เอาล่ะเด็กๆแค่นี้กันก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายเลิกเรียนได้
ค่ะคุณครูกลับก่อนนะคะไปกันเถอะ
เออ เฮ้ยไม่ชอบหน้าหมอนี่เลยอ่ะที่รักรอฉันด้วย
เฮ้ยฉันบอกว่าฉันไม่ใช่ที่รักนายนี่ไง
มันชอบมองที่รักอ่ะที่รักกลับดีๆนะ
นี่นายเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ยหลบไปกลับบ้านดีกว่าทุกคน
ไว้เจอกันนะมิล่า
ฉันเบื่อความสวยของฉันมากเลยนะเนี่ย
ที่รักบ๊ายบายนายตลกจังนายว่าไงนะปัดโถเว้ยนั่นเป็นคนของฉันนะเฮ้ยหมั่นไส้หน้านายชะมัดเลยชอบกลับบ้านดีกว่าอะไรกันน่ะเปิดเทอมวันแรกฉันก็มีคู่แข่งเลยแฮะโอ้ว่าแต่ว่ามิล่าก็น่ารักดีนะเนี่ยหรือว่าฉันจะจีบมิล่าดีนะ
ในที่สุดก็มีคนค้นพบฉันแล้ว <laughs> ยายมิลล่างั้นเหรอแอบตามไปดีกว่ายายนั่นจิตอ่อนชะมัดเลยโชคดีละฉันคิดว่าจะขอยืมร่างหน่อยแล้วกันนะมิลล่าและแล้วเจ้าผีตนนี้ก็ได้ตามมาที่บ้านมิลล่าโอ้ยถึงบ้านสักทีนะคุณแม่ก็ไม่อยู่ต้องอยู่คนเดียวไปกินไก่ดีกว่าน่ากินจังเลยอ่ะมิลล่านั่นชอบกินไก่แต่ทำไมไม่มีใครชอบนะอุ้ยอร่อยจังกินก็ไม่หมดแฮะเก็บไว้ที่เดิมดีกว่าเอ๊ะ เอ๊ะเสียงอะไรใครร้องไห้บ้านฉันไม่มีคนนะเอ้าเสียงมาจากตรงนี้ไม่ใช่หรอ กเป็นใครอะให้ตายเถอะฉันยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย อย่าเข้ามานะฉันเอารองเท้าฟาดปากเธอเลยนะมันหายไปไหนแล้วอะอุ้ยตามมาแต่ไหนเนี่ยวิญญาณฉันหลุดแล้วยายนี่เวอร์ชะมัดเลยนี่ไปนั่งลงก่อนใจเย็นๆนะมีอะไรจะคุยด้วยช่วยฉันได้ไหมอะฉันติดอยู่ที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์มาตั้งนานแล้วนะแล้วให้ฉันช่วยยังไงนะจะไม่ทำอะไรฉันใช่ไหมเออฉันไม่ทำหรอกนะฉันก็แค่ขอยืมร่างหน่อยนะฉันก็อยากจะกลับไปหนองน้ำฉันน่ะหนองน้ำหมายความว่ายังไงนะเออไม่ได้ตายอยู่ห้องวิทยาศาสตร์งั้นหรอเออยืมหน่อยนะเดี๋ยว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 
เฮ้ย แล้ว ไป ฉัน เธอ จะ เออ ฉัน เอ๊ะ เธอ เออ อยู่นิ่งๆนะ
เข้าจนได้แฮะ
ชุบ
โอ้ยในที่สุดฉันก็ได้ยืมร่างยายนี่แล้วแต่นะยายนี่เฉยชะมัดเลยใส่ชุดอะไรเนี่ยหน้าตาก็งั้นงั้นเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้เลยนะและในที่สุดฉันก็จะได้กลับไปลำน้ำโขงของฉันแล้วนะ
ว่า และ
<laughs> มาแล้วจ้า
โอ้
ใส่ชุดแดงมาเลยอะ
เอ๊ะ ทำไมคุ้นๆจังเลยยายนี่ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
น่ะ จ้ามองทำไมจ้ายายมิล่านั่นแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ต้องแบบนี้
เฮ้ยทำไมฉันคุ้นๆจังครูครับเข้าเรียนกันเถอะเออเออเออไปก่อนให้ตายเหอะเหมือนเคยรู้จักที่ไหนมาก่อนเลยอะแต่นั่นอาจจะไม่ใช่นักเรียนเราก็ได้นะโอ้โหมิล่าแต่งตัวสวยจังเลยแบบนี้ผมหลงรักตายเลยนะครับแซ่บมากๆเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกับผมสักทีนะ
โอ้ยเบื่อเด็กผู้ชายพวกนี้จังเลยปัญญาอ่อน
อ้าวโดนด่าจนได้แฮะ
เอ๊ะ
ทำไมฉันคุ้นๆหน้าจังเลยนะยังกับไม่ใช่ร่างของมิล่าน่ะ
เนาะ เอ๊ะฉันจำได้แล้วครูคนนี้นี่นะเออคือว่าคุณครูช่วยไปที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์เป็นเพื่อนหน่อยนะ
เฮ้ยครับผมตกหลุมรักซะด้วย
แกนี่เองฉันจำได้หมดทุกอย่างแล้วมันกระดูกของฉันนี่
นี่
เอ้ย
นะ ไอ้
คนชั่ว
แกเอาร่างฉันกลับคืนไปน้ำโขงเลยนะ
เออหมายความว่ายังไง
นี่แกจำไม่ได้งั้นเหรอว่าตอนนั้นน่ะแกนอนอยู่ที่ใต้ต้นไม้ข้างๆต้นไม้นั่นน่ะเป็นริมน้ำโขง
เออวันนี้อุ๊ยอากาศเย็นสบายใครนะมานอนอยู่ลำน้ำโขงขนาดนั้นน่ะว้าวสวยจังเลยอ่ะนั่นมัน นั่นมันไปดูใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นที่ฉันตกหลุมรักนี่นะแต่ว่าเธอไม่ใช่คน
เธออาจจะเป็นนางฟ้าก็ได้
ฉันจะเอาเธอกลับบ้านไปด้วยนะมาเป็นเมียฉันซะเถอะ
ฉันจำได้คร่าวๆว่าแกตกหลุมรักฉันแล้วแกก็นำร่างฉันใส่ไว้ในกระเป๋า
แล้ว ฉันจะเอาที่รักไปทดลองวิทยาศาสตร์
เฮ้ยชวบ
ฮะนั่นมัน
เขานี้แกจำฉันได้หรือยังฮะ
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย
เธอยังอยู่เหรอเนี่ย
ฉันไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้กว่าฉันจะหาคนจิตอ่อนเจอ
คือฉันขอโทษฉันไม่คิดว่าเธอจะมีชีวิตน่ะเออฉันขอโทษนะก็ฉันตกหลุมรักเธอน่ะ
แกตกหลุมรักฉันแล้วเอามาทดลองแบบนี้เนี่ยนะภูตแม่น้ำโขงก็มีหัวใจเหมือนกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะแก้ไขทุกอย่างให้คือว่าฉันต้องผสม
เอ๊ะ
คุณครูคุยกับผีนั่นเหรอน่ะฮะมิลล่า
เอ้ยผีหลอก
เอ้ามาพอดีเลยมานี่นักเรียน
และแล้วคุณครูก็ตัดสินใจที่จะทำให้การทดลองนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง
การผสมน้ำยาเนี่ยจะทำให้ร่างกายของภูตวิญญาณนั้นกลับคืนมาและก็ต้องให้เอาน้ำยาเนี่ยไปละลายในแม่น้ำโขงซะแล้วคนที่ต้องเอาไปละลายก็คือเธอนั่นแหละมิลล่า
และ เฮ้ย
มิลล่าตื่นสิมิลล่าตื่นเอ้ยผีเป็นผีช่วยด้วย
แหละ ผีหลอก เอ้ย อะไรเนี่ย
อุ้ยยายมิล่าตื่นแล้ว
และสุดท้ายเด็กๆพวกนี้ได้นำน้ำยาที่คุณครูทดลองเอาไปละลายลงในแม่น้ำโขง
ก็
เอามาให้ฉันเนี่ย
เธอยังใช่มิล่าใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ฉันนะสิมันออกไปแล้ว จ้าแม่พูดน้ำโขงนั่นน่ะแค่ยืมร่างฉันเท่านั้นเองในที่สุดเธอก็กลับมาอยู่ในแม่น้ำเหมือนลาก่อนนะจ๊ะ
และ เดิม
ขอบคุณมากเลยนะ โดยพูดแม่น้ำโขงเองก็ไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลยจบเรื่องสักทีนะ มาที่นี่เนี่ยพวกเราตั้งแคมป์กันต่อเลยไหมยังไงซะพวกเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
เออจะว่าไปก็ให้ฉันเป็นแฟนไม่ได้หรือไง
ฝันไปเถอะไงทุกคนเปิดเทอมวันแรกสนุกกันไหมน้องๆเนี่ยเปิดเทอมมีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าสำหรับบางคนอาจจะเปิดเทอมเพื่อไปเจอหน้าคนนั้นก็ได้คนที่เธอชอบไงล่ะ
ไง น้อง เหมือนฉันกับเธอหรือเปล่า
ฝันไปเถอะเอ้ยไอ้พวกโง่เอ้ยว่าไอเด็กชื่อกันตังหล่อจังเลยแฮะฉันอยากจะได้วิญญาณล่างด้วย <laughs> เสร็จฉันล่ะ
เอ้าเออผมนึกว่าคุณจะไม่ปรากฏให้คนเห็นอีกแล้ว
แหมก็นะฉันสนใจในตัวนายอะนะฉันขอร่างนายเถอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
มานี่มาและสุดท้ายพูดแม่น้ำโขงก็ได้ดึงร่างของเขานั้นลงมาในน้ำอู้หน้าตาดีขนาดนี้ใครจะไม่อยากได้ล่ะจ๊ะไปกันเถอะที่รัก และเธอเองก็ได้ดูดวิญญาณมาใช้ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีของเธอนั่นเอง
เอ้าคือสมาชิกเราหายไปคนนึงอะมิล่า
ฮะกันกันตังงั้นเหรอกันตังหายไปไหนอะตังกันตังเพื่อนรักตายแล้วตกน้ำแน่ๆยายพูดแม่น้ำโขงนั่นมันยังไงกันนะตัง
โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
อาจารย์อาจารย์มาพอดีเลยค่ะ
ว่าไง
อาจารย์คะยายพูดแม่น้ำโขงโกหกยายนั่นเอากันตังลงไปในน้ำค่ะ
อาจารย์ว่าแล้วไงล่ะมันไม่ใช่คนดีหรอกเอ้ยมันไม่ใช่คนนี่หว่าโอ้
เออทำยังไงน่ะ
ช่วยเตรียมของหน่อยอาจารย์จะทำการทดลองอีกรอบและรอบนี้อาจารย์จะจัดการมันเอง
ฮะ
อาจารย์แค่ใช้สารเคมีนี้ทิ้งลงในน้ำก็พอแล้ว
และอาจารย์ของพวกเขาเองก็ได้ทิ้งสารเคมีลงในแม่น้ำโขง
ใส่นี่เข้าไป
โอ้ยสยองอ่ะเอ้ยอาจารย์ทำไมมันไม่ออกมาน่ะ
โอ้ถ้าไม่ออกก็ใส่นี่เข้าไปเออไม่มาเลยอะ
อาจารย์มันไม่มา เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมีอะไรอีกอะฮะ
โอ้เอาลูกศิษย์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกมีสิทธิ์อะไรเอาลูกศิษย์ฉันไปฮะ
แหมแกก็ยังชอบฉันเลยฉันก็ชอบลูกศิษย์แกไม่ได้หรือไงฮะ
เอาสารเคมีมา
เดี๋ยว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 ฉันเจ็บนะเว้ยนี่แกทำอะไรฉันเนี่ย
มิล่าเอาสารเคมีมาอีกรอบนี้ฉันจะหักกระดูกแกนี่แน่
โอ้ ย โอ้ ยสยอง
นี่แน่เฮ้ยสยองอะ
นี่นะฉันยอมแพ้แล้วและในที่สุดร่างของกันตังก็โผล่ออกมา
เฮ้ยกันตังเดี๋ยวฉันลงไปช่วยเองนะ
เออระวังนะ
กันตังขอบคุณนะที่ช่วยฉัน
โชคดีนะเนี่ยปลอดภัยแล้วนะในที่สุดพวกเขาก็สามารถช่วยเหลือกันตังได้
เออฉันไปละทำดีให้ตายมิล่าก็ไม่ชอบฉันน่ะเออฉันต้องทำยังไงถึงจะดีเออคือว่าโปเต้ฉันมีอะไรจะบอกนายอะว่าฉันมาขอบคุณนายนะเออรู้แล้วนะยังไงซะนายก็ไปขอบคุณมิล่านู่นเธอเองก็มีส่วนช่วยเหลือน่ะฉันรู้แล้วแต่ว่าคนที่ฉันชอบจริงๆแล้วล่ะก็ว่าไงคือว่าฉันน่ะอะไรล่ะโว้ยรีบพูดมาสิพูดมาสิชอบนายนะ
ฮะ อืม ฉัน ฮะ
พอสระอีพีคมาก
<laughs> และเรื่องก็จบลงแบบนี้ละค่ะทุกคน บ๊ายบายนะ